สวัสดี ทักทายพี่น้อง ทักทายพี่น้องป้องปายจ้า MAMATUKCHANNEL เจอกันอีกแล้วจ้ะ กินข้าวกินข้าวพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ มื้อนี้แจ่วมะเขือ เคยกินบ่จ้ะ แจ่วมะเขือพี่น้อง มีแจ่วมะเขือ มีผัก ผักเมียนสตอ ข่าต้ม หน่อไม้ต้ม ใบขิงจ้ะ แล้วก็จะมีแกงหน่อไม้หม้อเก่าอุ่นอุ่นหลายมื้อแล้ว มะม่วงสุกจ้ะ ข้าวเหนียวจ้า สิให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง แจ่วมะเขือ มาพี่น้อง หิวแล้ว กินนำกันจ้า ใบขิง หอมหุยเนาะ หอมหุยเลย ใบใบขิงจ้ะ ใบ ใบอ่อน อันนี้อันข่าจ้ะ ข่าต้มพี่น้อง ตัดเอาต้นข้างบ้าน มาต้ม ทักทายกันด้วยเสียงไก่คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> นานๆ นานๆนี่แจ่วมะเขือ ตำน้ำพริกมะเขือ นานๆนี่กินพี่น้อง มะเขือนี่อันแม่ยายน้องกับการเก็บให้เต็มมือพุ่นแล้วจ้ะน้อยหมึกใหญ่หมึกใหญ่ คำใหญ่ลูก อืม ไม้ต้ม หมกม่วง ม่วงสุกจ้ะ ยายน้องตันเก็บมาให้ ไปสวนวันนั้นนะจ๊ะ ไปบ้าน จะเก็บให้ ทั้งผลไม้ทั้งผักทั้งอุ้ย ขนมาเต็ม หมกม่วงก็เอามาแต่บ่ทันสุกจ้ะ บ่ทันถึงอาทิตย์ เพิ่งกลับมาว่างั้นมันวันอาทิตย์นั้นนะจ้ะ เมื่อกี้มื้อสุกแล้ว มะเขียบก็ก็เบิดแล้วจ้ะ สุกเบิดแล้ว กินเบิดแล้ว ค่ะพี่น้อง สมุนไพรอ่ะ ใบขิงจ้ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน ใบขิงพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆคุยคำใหญ่ๆพี่น้อง นุ่มมาก สตอ อันนี้ของยายอีกอะจ้ะ จะมีต้นอยู่สวนด้วยจ้ะ สวนต้นสตอ ต้นสตอพี่น้อง ของแกจนได้ได้ขายพุ่นเด้ <laughs> ชาวบ้านมาซื้อ แกเก็บขายพร้อม เพาะเม็ดขายพร้อม ขยัน ต้นคาจ้ะ เอามาหนึ่งเอามาต้มกินกับแจ่ว แซ่บ สมุนไพรไทย <laughs> ตำเองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก บ้านไหนก็สิตำเป็นอยู่ดอก <laughs> แจ่วมะเขือ สูตรไผสูตรมัน สูตรใครสูตรมันเนาะค่ะเนาะ สูตรไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วแต่เขตแล้วแต่ภาคอีกต่างหาก ไกล เมนูอาหาร สูตรไม่ตายตัว โอ้ย แซ่บ หมักสตอจ้ะ เมื่อวานในหน่วยใหญ่ดีพี่น้อง ไปบ้านแม่เราก็ย่านบ่ได้กินเราก็สอยให้ เราก็เก็บให้ก่อน เราย่านนั่น บ่ได้กินของเรา ย่านบ่ได้กินของ <laughs> ของแก นี่จ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆอืมอืมอืมมันไม่ใช่แกงมากเบิ่งข่าวอะเขาบอกว่าโควิดมันที่เข้ามาอีกด้วยพี่น้องช่วยป้องกันได้บุเนี่ยมันมาตามชายแดนจ้ะประเทศเพื่อนบ้านเขาหนีมาก็ที่แอบเขาที่เนาะหรือป้องกันไม่บุดบ่เลยจ้ะหรือบ่ลักลอบเขามาเราก็อยู่บ้านสวนพี่น้องไปบ้านได้จะแนวจำเป็นมีแต่แนวจำเป็นสั่งตึกวันแล้วจ้ะพี่น้องพอน้องกับตันคุมงานให้เขาคุมแบบคุมตึกจ้ะคุมแบบตึกเป็นโยธาตึกแรกสามสั้นเจ็ดคูหาจ้ะประมาณเจ็ดคูหานี่แหละใกล้เสร็จแล้วน่าจะเบ็ดเสร็จอย่างทุกอย่างน่าจะประมาณสิ้นปีนี้แหละจ้ะแล้วสิ้นปีนี้น่าจะแล้วแต่ว่าตึกที่สองมันได้ขึ้นอยู่ยังเป็นซ่าเร่งเฮ็ดแบบให้เพิ่นอยู่ตึกที่สองก็ยีบ่อีกเป็นปีพี่น้องร้านก็กินแต่อันนั้นนะผัดกะเพราไม่ยังนี่มากหลายผัดกะเพราตรงไม่ดองพี่น้องเอ้ยขันให้ซุมือก็กินซุมือแม่ตุ๊กบ่กินจ้ะเบื่อพวกหมูไก่ผัดกะเพราเนี่ยมากนานกินได้อยู่จ้ะนะนี่ดิเนี่ยผัดกะเพราน้องไม่ดองนี่ก็กินได้อยู่ค่ะนานทีข้าวเบิดก็จิบพี่น้องจิบน้อยๆจิบใหญ่ไม่ตุกขาดนี่จะไปซื้อใหม่เราจะจิบน้อยๆมาใส่หนึ่งน้อยเดียวจ้ะหนึ่งหลายก็กินมาเบิดผู้เดียวกินมาหมดแล้วก็ กินมะม่วงกับข้าว มันกินมะเขียบ กินน้อยหน่ากับข้าว มันกินมะม่วง บางมื้อก็มักแตงโม แต่ว่าแตงโมนี่ส่วนมากขาดไปเลย มากินจ้ะ ใจก็อยากกินหมกทุเรียนอยู่นะพี่น้อง <laughs> อิ่มเติบไปได้พี่น้อง ป้า ข้าวเหนียวบดติบน้อย เจียวเขียเจียบถ้วยหนึ่ง ถ้วยมันไงเนาะ ถ้วยมักง่ายหนึ่งพี่น้องก็กินเบิดผู้เดียวม่วงอีกโอ้ย ซ้ำนี่เหรอพี่น้อง กินทอดจ้า แจ่วมะเขือก็เลยมากินให้เบิ่ง มันมีหมู่อยู่บ้านผู้เดียวแต่ว่ามื้อนี้มีหมู่อยู่จ้ะน้องน้ำตาลบ่ไปโรงเรียน หมู่ใหญ่เฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ ทอดเลยมากินข้าวให้เบิ่งกินแจ่วมะเขือลาวๆกินบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องกินง่ายๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ติดตามให้ MAMATUKCHANNEL ด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะแม่ตุ๊กจะหาเมนูอื่นมากินให้ดูอีก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ